บัมเปอร์
เป็นรุ่น Deluxe เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็คือใช้ผ้าของผ้าเดียวกับผ้าปูที่นอนรุ่น
แพ็กเกจอยู่นี่นะคะ
Deluxe นี่แหละ
แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้
แบบนี้ โอเค นี่นะคะ
อันนี้สำหรับที่จะนำไปกั้นนะคะ ป้องกันลูกชนเตียงที่เป็นซี่ๆ หรือว่าเป็นข้อกั้น
ข้อกั้นก็ได้นะคะ
ค่ะ นี่นะคะ ก็คือทั้งหมดอะค่ะ จะได้ขนาดนะคะ ความยาว
เอ่อ สามสิบ เซนแต่ว่ายาวสองร้อย
สามสิบเซนความสูง
เซน เออ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สูง สามสิบ ยาว สองร้อยเซนติเมตร
แต่ได้สองเส้น
แต่ได้ สอง เส้น แปลว่าได้สี่ร้อย
รวมแล้ว
เซน
ใช่ค่ะ ได้สี่เมตร
อ๋อก็คือชุดหนึ่งก็คือจบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะมีเชือกให้นะคะ เราสามารถเอาไปใช้กับเตียงหรือว่าข้อกั้นนะคะ ผูกเป็นจุดๆ ให้ไม่ให้มันแบบล้มลงมาง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเก็บได้ง่ายๆเลยเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสีพื้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
มีให้เลือกหลายสี
เขาบอกว่าเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ทรี ดี Fabric ก็คือหายใจผ่านได้ ขายดีนะ
ค่ะ
อะไรหายใจผ่านได้ลูกค้าจะชอบมากเลย
ค่ะ